สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับวันนี้ช่างกิจจะมาตอบคำถามว่าจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องนำรถเข้าซ่อมที่ศูนย์บริการทุกครั้งนะทุกคนมีเพื่อนหลายคนที่สอบถามช่างกิจว่าจำเป็นต้องใช้ของศูนย์ของแท้ของเดิมไหมนะวันนี้ช่างกิจจะมาตอบให้ทุกคนเข้าใจนะว่าเหตุผลและหลักการมันเนี่ยในการเข้าศูนย์บริการเนี่ยมันคือยังไงนะครับสำหรับรถไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็แล้วแต่นะทุกคนฟังคลิปนี้แล้วทุกคนจะเข้าใจถึงคำตอบที่ช่างกิจจะให้ทุกคนเองนะครับในคำถามของหลายๆคนที่มักที่จะสอบถามว่าจำเป็นต้องเข้าศูนย์หรือเปล่าบางคนก็เน้นที่จะเข้าศูนย์ตลอดเวลานะทุกครั้งบางคนก็บอกไม่จำเป็นที่จะเข้าศูนย์บริการนะตัวนี้ช่างกิจต้องบอกเลยว่าตัวศูนย์บริการทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะตัวนี้เมื่อเราซื้อรถไปเนี่ยเขาก็จะพ่วงมากับการรับประกันนะทุกคนนะการรับประกันจากผู้ผลิตนะหนึ่งปีสองปีสามปีห้าปีก็ว่ากันไปนะแต่ทุกการรับประกันทุกค่ายจะต้องมีเงื่อนไขนะทุกคนก็คือจะต้องนำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการตามกำหนดนะถึงจะได้การรับประกันนะครับตัวนี้ถามว่าจำเป็นที่จะเข้าศูนย์บริการไหม ถ้า เราอยากได้การรับประกันนะทุกคนเราก็ต้องนำรถเข้าศูนย์บริการตามรอบที่ทางผู้ผลิตกำหนดนะถึงจะได้การรับประกันในเรื่องของรถนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการรับประกันระบบไฟระบบเครื่องต่างๆนะตัวนี้ก็ต้องอยู่ในเกณฑ์หรือว่าอยู่ในข้อกำหนดอยู่ในเงื่อนไขของบริษัทนั้นๆนะถึงจะได้การรับประกันนะครับแต่ถามว่า จำเป็นทุกครั้งไหมที่จะต้องนำรถเข้าศูนย์บริการช่างกิจบอกเลยว่าถ้าเราไม่ติดในเรื่องของการรับประกันเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์บริการเสมอไปนะทุกคนยกเว้นบางอย่างนะที่ต้องเข้าศูนย์บริการอย่างเช่นรถติดโค้ดอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะลบได้นะไม่สามารถที่จะมีเครื่องมือที่จะสามารถลบโค้ดได้ตัวนี้ก็ต้องเข้าที่ศูนย์บริการนะเพราะว่าเขาจะมีเครื่องมือคอมพิวเตอร์สามารถลบโค้ดได้ตัวอาการของรถ บางรุ่นบางโค้ด ทำเสร็จแล้วเปลี่ยนเสร็จแล้วแก้ไขเสร็จแล้วอาจจะหายได้เองก็มีนะทุกคนแต่บางโค้ดถึงจะแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแต่ก็ไม่สามารถที่จะลบโค้ดได้ตัวนี้ต้องมาเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ศูนย์บริการเพื่อลบโค้ดลบรหัสในรุ่นนั้นๆอันนี้ก็จะมีความ แตกต่างระหว่างจะเข้าศูนย์หรือไม่เข้าศูนย์นะตัวนี้ถามว่า ศูนย์บริการสำคัญไหมเข้าศูนย์บริการสำคัญไหมก็ แน่นอนเป็นศูนย์บริการเขาก็ต้องมีมาตรฐานนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำมันในเรื่องของอะไหล่ต่างๆนะแต่ก็จะตามมาด้วยในเรื่องของราคาที่แพงนะแต่เราก็ได้ของที่มีคุณภาพนะทุกคนของศูนย์บริการกับของนอกเนี่ยจะแตกต่างกันนะจะแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาและก็เรื่องของคุณภาพนะตัวนี้แตกต่างกันชัดเจนนะครับบางคนอาจจะคิดว่าในศูนย์บริการไม่จำเป็นจะเข้าก็ได้นะเราซื้อข้างนอกก็ได้อันนั้นก็จริงครับถ้าเราไม่ต้องการการรับประกันนะทุกคนถ้าเรามั่นใจเราสามารถซ่อมเองได้เนี่ยเราสามารถสั่งซื้ออะไหล่ข้างนอกก็ได้นะทุกวันนี้สามารถซื้ออะไหล่ผ่านทางออนไลน์ได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นอะไหล่แท้อะไหล่เทียมนะร้านที่ขายอยู่ในไม่ว่าจะเป็นแอปส้มแอปฟ้าแอปดำต่างๆก็มีอะไหล่จริงอะไหล่อะไหล่แท้อะไหล่ศูนย์บริการนะทุกคนที่เขาไปเปิดร้านจำหน่ายอะไหล่โดยเฉพาะของทาง Yamaha จริงๆก็มีนะทุกคนแต่เพื่อนๆก็ต้อง ดูดีๆนะบางทีก็จ่ายเป็นของแท้แต่ได้เป็นของปลอมมาไอ้นี่ไม่คุ้มนะทุกคนเราจ่ายตังค์เป็นราคาของแท้เราก็ต้องได้ของแท้นะครับใครที่ อยากได้อะไหล่แท้นะทุกคนอะไหล่แท้ของทาง Yamaha นะที่ไม่อยากเข้าศูนย์บริการนะที่ไม่อยากเข้าศูนย์บริการหรือว่าซื้อมาใส่เองเนี่ยสั่งมาใส่เองเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นอะไหล่แท้สามารถกดลิงก์ใต้คลิปช่างกิจได้นะช่างกิจจะแปะลิงก์ร้านค้าที่เป็นอะไหล่แท้ของทาง Yamaha ให้นะทุกคนตัวนี้ก็จะได้อะไหล่แท้พร้อมกับราคาที่ถูกนะถูกกว่าอยู่ศูนย์บริการอีกนะทุกคนเป็นอะไหล่แท้แต่มีราคาที่ถูกกว่าศูนย์บริการนะตัวนี้ร้านเป็นร้านตัวแทนจำหน่ายอะไหล่ของทาง Yamaha โดยตรงนะทุกคนรับประกันว่าเป็นอะไหล่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนสามารถเบิกได้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นชุดสีไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอุปกรณ์เครื่องยนต์ต่างๆสามารถเบิกได้นะสามารถกดเข้าไปหาได้นะสนใจตัวไหนก็สามารถพิมพ์ได้นะกดลิงก์ใต้คลิปของช่างกิจนะตัวก็จะพาทุกคนไปสู่ในร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง Yamaha มาตอบคำถามให้ทุกคนว่าจำเป็นไหมที่จะต้องนำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการตลอดนะทุกคนก็ตอบได้อยู่สองแบบก็คือถ้าเราอยากได้การรับประกันจากผู้ผลิตเนี่ยเราก็ต้องนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการตามระยะที่กำหนดนะเราถึงจะได้การรับประกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้า เกิดมีติดโค้ดอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถลบเองได้แก้ไขแล้วไม่หายเนี่ยเราก็ต้องเข้าศูนย์บริการนะแต่ถามว่าซื้อไปเปลี่ยนเองได้ไหมได้นะทุกคนเราก็ขาดเพียงแค่ตัวการรับประกันไปนะแต่เราก็สามารถเปลี่ยนได้รถ ถ้าเปลี่ยนเองตามกำหนดช่างกิจก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะทุกคนไม่มีปัญหานะเพียงแค่เปลี่ยนให้ตรงรอบนะรักษาระยะของตัวน้ำมันเครื่องไว้ให้ดีตัวนี้ก็จะสามารถอุ่นใจได้นะทุกคนรถมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวเป็นสิบปีอยู่แล้วนะถ้าเราหมั่นรักษาหมั่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามรอบตามระยะที่กำหนดเนี่ยรับประกันได้ว่ารถของเราเนี่ยทนแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็มาตอบคำถามให้นะว่าจำเป็นไหมต้องนำรถเข้าศูนย์บริการตลอดกับเปลี่ยนข้างนอกเนี่ยจำเป็นไหมนะทุกคนก็มาชี้ช่องทางอะไหล่แท้ของทาง Yamaha ให้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่างกิจนะก็สามารถกดลิงก์สั่งของสั่งอะไหล่ผ่านทางใต้คลิปได้นะทุกคนตอนนี้ช่างกิจก็จะได้ค่าคอมนิดหน่อยนะก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะตอนนี้ต้องขอบคุณลูกค้าหลายๆท่านนะที่กดเข้าไปสั่งแล้วนะเห็นมียอดสั่งขึ้นแล้วตอนนี้ก็ดีใจนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ อุดหนุนช่างกิจนะจริงๆแล้วสั่งตรงไหนก็ได้หรอกอ่ามันก็ราคาเท่ากันเหมือนกันใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าอยากจะสนับสนุนช่างกิจก็กดใต้ลิงก์ช่างกิจก็จะได้ค่าคอมนะอันนี้บอกจริงๆนะทุกคนก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับช่วยกดผ่านลิงก์ช่างกิจด้วยนะเพื่อจะได้ค่าคอมเป็นการเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ